สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลอีกหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางบอลโลกดีๆวันนี้มาจัดให้หนึ่งคู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใครมีความคิดเห็นยังไงคิดว่าคู่นี้จะจบสกอร์เท่าไหร่มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนะผมที่ผมให้ทัศนะเน้นๆไปหนึ่งคู่ก็คือคู่ทางอาร์เจนตินานะครับผมก็ได้ยิ้มหวานกันเลยทีเดียวนะสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับผมก็อาร์เจนตินาชนะไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับถามว่าในรูปเกมช่วงแรกก็ต้องยอมรับว่าทางโครเอเชียอาจจะดีกว่านิดนึงนะผมแต่ตั้งแต่โดนลูกแรกไปนะผมก็ถือว่ารูปเกมดูพังเหมือนกันนะผมอาร์เจนตินาเล่นได้อย่างเฉียบขาดอย่างมากนะครับมาวันนี้เรามาจัดให้นะผมวันนี้ก็เป็นคู่ฝรั่งเศสเจอทางโมร็อกโกนะครับผมเตะเวลาตีสองตรงเหมือนกันนะครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางฝรั่งเศสนะครับผมห้านัดหลังสุดชนะไปสี่แพ้ไปหนึ่งส่วนทางโมร็อกโกนะครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งไม่แพ้ใครเลยนะครับคู่นี้นะผมยังไม่เคยเจอกันอย่างแมตช์อย่างเป็นทางการนะผมก็ต้องพูดเลยว่าเจอกันแค่ในกระชับมิตรนะเป็นฝรั่งเศสชนะไปสามเสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนั่นเองนะมาดูสถิติของทางฝรั่งเศสนิดนึงนะครับผมก็พูดได้เลยว่าฝรั่งเศสนะเจอทีมจากแอฟริกาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมชนะไปสามแพ้ไปสามครั้งนะครับผมทั้งหมดหกนัดนั่นเอง แล้วก็ถ้าให้พูดถึงเรื่องที่แพ้นะผมแพ้เซเนกัลในปี สองพันสอง นะครับผมแพ้แอฟริกาใต้ในปี สองพันสิบ และครั้งล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มนะผมก็แพ้กับตูนิเซียนั่นเองนะครับส่วนทางฝรั่งเศสเนี่ยถ้าให้มองในเรื่องสถิติตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบสี่ทีมนะครับก็นัดล่าสุดนะเขาชนะอังกฤษมาได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งในรอบแปดทีมนะครับและก่อนหน้านั้นนะครับผมในรอบที่หกทีมชนะโปแลนด์มาได้สามประตูต่อหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มชนะออสเตรเลียสี่ประตูต่อสองชนะเดนมาร์ก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ตูนิเซีย หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถ้าให้มองโดยรวมแล้วก็ถือว่าตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนรอบเข้ารอบสี่ทีมนี้ถือว่าฝรั่งเศสเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากเราเห็นนักเตะชื่อดังหลายๆคนนะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับกลับกันนะผมกับโมร็อกโกนะผมแปดนัดหลังสุดที่เจอทีมจากยุโรปนะครับผมแพ้แค่เกมเดียวนะครับผมก็แพ้โปรตุเกสในปี สองพันสิบแปด แต่ที่เหลือนะชนะไปสามเสมอไปสี่นะครับจุดแข็งของทางโมร็อกโกเนี่ยเห็นได้ชัดเจนคือเขาเสียประตูไปแค่เพียงแค่หนึ่งประตูนะหนึ่งประตูนั้นเป็นการที่ไม่ใช่ว่าทีมตรงข้ามนะผมที่ทำประตูได้เป็นเขาทำเข้าประตูตัวเองนะครับผมถือว่าเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นมากนะครับก็มาดูนัดล่าสุดนะครับผมของทางโมร็อกโกนะครับผมก็ชนะโปรตุเกสมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมและในรอบสิบหกทีมชนะสเปนมาได้โดยการดวลจุดโทษนะครับแต่ในรอบแบ่งกลุ่มนะผมนัดแรกเขาเสมอโครเอเชียมาชนะเบลเยียมสองประตูต่อศูนย์ชนะแคนาดา สองหนึ่ง นะครับถ้าพูดโดยรวมแล้วก็ต้องถือว่าทางโมร็อกโกถือว่าเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นอย่างมากนะครับผมมาดูความพร้อมของทางฝรั่งเศสนิดนึงนะครับฝรั่งเศสนะผมอาจจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมและไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับผู้รักษาประตูนะก็เป็นฮูโกโยริสนะครับผมเอ่อแบ็กซ้ายนะครับผมเป็นทางเตโอเฮอร์นันเดสนะแบ็กขวาเป็นซูกุนเด้นะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับผมเป็นอูปาเมกาโน่นะครับผมแล้วก็เป็นทางราฟาเอลวารานนะครับกองกลางนะครับผมเป็นชัวเมนนี่นะครับผมลาบิโอนะครับผมแล้วก็แนวรุกนะครับผมก็จะเป็นทางคิริยานเอ็มบัปเป้อองตวนกิตมันแล้วก็เป็นเดมบาเล่นะครับผมหน้าเป้าก็เป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมชาติฝรั่งเศสเลยโอลิวิเยชิลูเลยนะครับถ้าให้พูดถึงของทางฝรั่งเศสถือว่ามาแน่นมากๆนะผมขนาดไม่มีเบนเซม่าก็ยังทำได้ดีขนาดนี้นะครับส่วนทางโมร็อกโกนะครับผมก็จะมีกองหน้าอย่างทางวาลิดเซติล่านะครับผมที่กองหน้าที่มี energy เยอะมากโอ้โหวิ่งไววิ่งเฉียบคมนะผมแต่ข้อเสียคือไม่มีความคมเลยนะครับผมได้โอกาสเยอะนะครับผมแต่จบสกอร์ไม่ได้เลยนะครับผมและกองหลังสำคัญอย่างทางนายเยปเกิร์ตนะครับผมกับโรแมงซาอิสที่ต้องมาเช็คความพร้อมนะผมว่าจะได้ลงไหมนะครับถ้าให้มองในเรื่อง line up ที่คาดการณ์นะครับผมก็ผู้รักษาประตูนะเป็นยาซินโบโน่นะครับผมที่โหมีความเหนียวแน่นอย่างมากนะผมก็เราได้เห็นศักยภาพของเขาแล้วนะครับกองหลังสี่ตัวนะครับผมก็ทางซ้ายนะครับผมก็เป็นทางนูแซมาซาอุยนะครับผมแล้วก็เป็นทางฮากิมี่นั่นเองทางขวานะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับผมเป็นอัลยามิกนะครับแล้วก็เป็นทางดาลี่นั่นเองนะกลางสามตัวนะครับผมเป็นทางอัลมาลานะแล้วก็เป็นทางอัสดีนอูนาฮีนะครับกองกลางอีกหนึ่งตัวก็คือซอฟยานอนาบัตนั่นเองนะครับแนวรุกนะครับผมก็จะเป็นทางโซฟิยานบูฟาวนะครับแล้วก็เป็นทางฮาคิมทีเยกนะแล้วก็เป็นทางยูเซฟเอ็นเนเซลี่นะครับถ้าให้มองโดยรวมแล้วนะครับผมก็หลักๆก็จะขาดหน้าเป้าคนสำคัญไปแล้วครับผมที่จบสกอร์ไม่ได้แต่รู้สึกว่าการเลี้ยงเลื้อยถือว่าดูเฉียบคมอย่างมากนะผมสำหรับทางโมร็อกโกนะครับแต่ถ้าไม่ดูจุดอ่อนของแต่ละทีมสองทีมนี้เนี่ยถ้าเห็นหลักๆเลยเรามาดูของฝั่งทางฝรั่งเศสก่อนดีกว่านะครับคือ จะมีปัญหาในเรื่องแนวรับนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือเสียประตูทุกนัดเลยนะครับพูดได้คำนี้เลยว่าหน้า world class หลัง world gas เนี่ยคำเนี้ยที่ผมใช้มาตลอดนะครับผมมันเป็นอย่างที่เราเห็นจริงๆนะแล้วหลักๆเลยคือการเสียจุดโทษนะในฤดูกาลนี้นะครับผมเสียจุดโทษมาแล้วถึงสามครั้งนะครับผมสำหรับบอลโลกของฝรั่งเศสปีนี้นะครับส่วนโมร็อกโกนะครับผมจะมีปัญหาหลักๆในเรื่องความฟิตของนักเตะนะครับผมทั้งสภาพร่างกายทั้งความฟิตนะก็ถือว่าขาดหายไปเยอะนะครับผมและอีกอย่างคือการจบสกอร์ที่ยังดูแบบว่าไม่มีความเฉียบคมสักเท่าไหร่นะผมเรายังเห็นอย่างได้ชัดเลยนะครับผมการจบสกอร์ของแต่ละนัดของทางโมร็อกโกเนี่ยถ้าไม่ใช่ทีมที่ผิดพลาดบ่อยหรือยังไงก็แล้วแต่นะผมก็จะจบสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ถ้าให้ใช้คำพูดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหน้า world class หลัง world class เลยนะครับถ้าให้มองโดยรวมนะผมก็ต้องมองว่าโมร็อกโกนะผมต้องส่งฮาคิมี่ไปหยุดเอ็มบัปเป้ให้ได้นะผมก็เขาเป็นเพื่อนกันด้วยนะอยู่ในทีมเดียวกันนั่นเองนะครับผมอาจจะมีทักษะบางอย่างที่อาจจะหยุดเอ็มบัปเป้ได้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นเดชองนะผมย้ายเอ็มบัปเป้ไปเล่นขวาก็ได้นะต้องรอลุ้นสำหรับนัดนี้นะผมแต่ถ้าให้มองในความโดยรวมของในเกมนี้นะผมก็ต้องยอมรับว่าทางฝรั่งเศสมีภาษีที่ดูดีกว่าทั้งเรื่องชื่อชั้นนักเตะนะผมเรื่องฟอร์มการเล่นการจบสกอร์ฝรั่งเศสดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแต่ถามว่าฝรั่งเศสจะจบในเวลาได้ไหมนี่แหละคือปัญหาใหญ่นะครับผมแต่ถ้าให้มองจริงผมก็จะมองว่าฝรั่งเศสนะผมมีดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าฝรั่งเศสทำได้ขอจิ้มไปที่ฝรั่งเศสได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ก็คัดมาเน้นๆสำหรับบอลโลกหนึ่งคู่นะครับผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์และ ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือใครคิดว่าจะจบสกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ